การรวบรวมประชาชนและรวบรวมแผ่นดินเพื่อก่อสร้างอำนาจสร้างประเทศชาติให้กับประชาชนมีความสุขเป็นเรื่องราวเมื่อพันแปดร้อยกว่าปีที่ผ่านมาผิดกับสมัยนี้การได้อำนาจคือทำให้ประชาชนแตกแยกเป็นสีต่างๆแล้วปกครองประชาชนถูกต้อนเข้าคอกเหมือนฝูงงัวฝูงควายพูดกันไม่ได้เพราะได้รับความคิดที่แตกต่างกันมาพูดกันทะเลาะกันแม้กระทั่งอยู่ในบ้านเดียวกันด้วยความคิดของกลุ่มนักค้าประชาธิปไตยที่แยกประชาชนเป็นสีต่างๆแล้วปกครองเมื่อเขาได้อำนาจจากประชาชนไปแล้วก็เอาไปรวมกันแบบแบ่งปันผลประโยชน์ในกลุ่มของพวกเขาเป็นเช่นนี้มาโดยตลอดถึงเวลาหรือยังที่ประชาชนจะออกจากคอกวัวคอกควายของพวกนักค้าประชาธิปไตยโดยการพูดคุยกัน ไม่ทะเลาะกันให้รู้เล่ห์เหลี่ยมของนักค้าประชาธิปไตยแสดงความกล้าหาญสามัคคีและรักชาติโดยเข้าคูหาการในช่องไม่ประสงค์จะเลือกผู้ใดเขาให้เงินมาก็รับหากไม่รับพวกนักค้าประชาธิปไตยจะนับให้เราเป็นศัตรูของเขาเมื่อช่องไม่ประสงค์จะเลือกผู้ใดชนะการเลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่งต้องเลือกตั้งใหม่พวกนักค้าประชาธิปไตยต้องส่งผู้สมัครหน้าใหม่เข้ามาเราก็ทำเหมือนเดิมอีกเมื่อเรากาในช่องไม่ประสงค์จะเลือกผู้ใดอำนาจยังคงอยู่กับเราการนอนหลับทับสิทธิ์อำนาจจะหายไปเมื่อกาในช่องไม่ประสงค์จะเลือกผู้ใดอำนาจยังคงอยู่กับเราเฝ้าคอยดูว่าจะมีหน่วยเลือกตั้งใดที่จะแสดงความสามัคคีกล้าหาญและรักชาติเป็นหน่วยแรกที่บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ผู้สมัครที่เราเลือกเข้าไปบริหารประเทศจะย้ำอยู่เสมอว่าต้องแก้รัฐธรรมนูญเพื่อเป็นประชาธิปไตย ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดัชนีชี้วัดความโปร่งใสอยู่อันดับที่ แปดสิบแปด หลังจากนั้นคำว่าประชาธิปไตยพูดกันทั้งวันทั้งคืนคนไทยหายใจเป็นประชาธิปไตยคนเสื้อแดงถูกหลอกทวงคืนความยุติธรรมจอมปลอม ให้กับทักษิณ สิบเอ็ด ปีผ่านมาคนไทยยังไม่รู้อีกหรือว่าประชาธิปไตยคือการหลอกลวงคนที่ขาดความเฉลียวใจประชาธิปไตยภาพลวงตาของพวกปีศาจมันมีจริงที่ไหนในโลกนี้ อยากจะถามว่าถ้าเป็นประชาธิปไตยแล้ว ดัชนีชี้วัดความโปร่งใสหรือการทุจริตนั้นเราจะดีขึ้นไหม ประเทศประชาธิปไตยอย่างประเทศไทยอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยเจ็ดในจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบประเทศของโลก เวียดนามประเทศคอมมิวนิสต์ดัชนีชี้วัดความโปร่งใสอยู่อันดับที่สามสิบ การเป็นประชาธิปไตยไม่ใช่จะปราบคอร์รัปชันได้ ประเทศจีน ประเทศคอมมิวนิสต์ปราบคอร์รัปชันจับได้สี่ล้านสามแสนแปดหมื่นคดี จำคุกบ้างประหารชีวิตบ้าง ไทยประเทศประชาธิปไตย แต่คอร์รัปชันมากมาย จับไม่ได้ ความโปร่งใสคือสิ่งที่ประชาชนต้องการ ไม่ใช่ประชาธิปไตย ถ้าประชาธิปไตย ถ้ามีแต่คนโกงชาติโกงแผ่นดิน ประเทศไทยก็อยู่ไม่ได้ นายกรัฐมนตรีคนที่สามในการเลือกตั้งครั้งนี้ ออกมาแถลงว่าจะหารายได้ให้กับประชาชน โดยการขายธนบัตรรัฐบาลให้กับประชาชน เพื่อจะเพิ่มรายได้ให้กับประชาชน ฟังแล้วดูดี นี่คือการกู้เงินรายใหม่ เพื่อจะมาจ่ายดอกเบี้ยรายเก่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามีภาระที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยวันละ หกร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท ไม่มีปัญญาหาเงินมาจ่ายค่าดอกเบี้ย ต้องกู้เจ้าหนี้รายใหม่ มาจ่ายค่าดอกเบี้ยเจ้าหนี้รายเก่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเทศไทยต้องเสียดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นเป็นวันละ เจ็ดร้อยสิบห้า ล้านบาท เราเรียกผู้แทนเข้าไป เพื่อจะบริหารประเทศชาติ หาเงินเข้าประเทศชาติ อย่างน้อยต้องได้ค่าดอกเบี้ยจ่ายให้กับเจ้าหนี้ ไม่ใช่กู้รายใหม่ เพื่อมาใช้ดอกเบี้ยให้เจ้าหนี้รายเก่า เวลานี้ประกาศนโยบายของรัฐบาล จะขายพันธบัตรให้ดอกเบี้ยราคาดีกับประชาชน นั่นคือการกู้เงินจากเจ้าหนี้รายใหม่ คือประชาชนไปจ่ายดอกเบี้ยให้เจ้าหนี้รายเก่า หาเงินเข้าประเทศไม่เป็น ก็ยังอุตส่าห์หน้าด้านมาประกาศรับใช้ประชาชน หน้าที่คือหาเงินเข้าประเทศ ไม่ใช่มีหน้าที่ไปกู้เงินจากเจ้าหนี้รายใหม่ เพื่อมาจ่ายค่าดอกเบี้ยให้เจ้าหนี้รายเก่า